สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านมาแบ่งปัน1ชุดนะพี่นะสำหรับช่วงเช้าของวันอังคารครับผม ราคา300 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม แต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ500 บาทเหมือนเดิมครับผม ช่องทางการติดต่อของเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผม ส่วน ID LINE ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้เนี่ยลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจองค์ไหนกันได้นะครับผมแล้วก็ ถูกใจก็จับคู่กันมาเลยนะพี่นะ2องค์500 บาทครับผม มาเริ่มเป็นรายการที่1ครับผมนี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะนี่ หลวงปู่โต๊ะ ปี 2500 นะพี่นะ นี่ เป็นรูปหล่อหลวงปู่โต๊ะครับผม นี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมนี่ ครับ ปี 2500 นะพี่นะ นี่ต่อโค้ดนะครับผมเนี่ย นะครับ รายการที่1ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่2นี่ครับ นี่ครับ กิ่งยังดังอยู่นะพี่นะ เดี๋ยวผมลองฟังอีกทีนะ กิ่งยังดังอยู่ครับผมนี่ รายการที่2ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่3เป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือกครับผมนี่ เป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือกเนี่ยวัดกิ่งแก้วครับผมองค์นี้ จะเป็นรายการที่3ครับผม นี่ครับรายการที่3ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่4เป็นสมเด็จ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผมนี่ เป็นสมเด็จน่าจะเป็นเขาเรียกรู้สึกว่าเขาจะเรียกอะไรนะเนื้อทองระฆังหรือเปล่านะเนี่ย องค์เนี้ย เนี่ยครับผม สมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผม เนี่ยเป็นเนื้อ แบบออกสีทองแบบนี้นะรู้สึกว่าเขาจะเรียกเนื้อทองระฆังนะพี่นะเนื้อเนี้ย นี่จะเป็นหมายเลข4นะพี่นะเผื่อพี่ท่านใดชื่นชอบนะพี่นะ สมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผม นี่ครับกระลายันคมชัดเจนนะพี่นะนี่ครับ นานๆเจอมาทีนะพี่นะเหรียญนี้นานๆเจอมาทีนี่ครับรายการที่4ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่5ครับผมนี่เป็นพระสมเด็จรายการที่5ครับผม นี่ครับรายการที่5ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่6อันนี้เป็นพระพิมพ์ขุดสะหลวงปู่เผือกนะพี่นะเนี่ย นะครับผม เป็นพระพิมพ์ขุดสะหลวงปู่เผือกครับผมนี่ องค์นี้จะหมายเลข6นะพี่นะ นี่ครับ เนี่ย ข้างนอกหรือว่าข้างในนะพี่นะเนี่ยเหมือนมีเส้นเกศานะเนี่ย น่าจะข้างในแหละครับเพราะข้างนอกนี่ ไม่ใช่ข้างนอกนะนี่ ข้างในแหละครับผมเนี่ยมีเส้นเกศาโผล่มานะพี่นะเนี่ย นี่ตรงนี้ก็มีนะพี่นะตอนแรกผมนึกว่าเปื้อนข้างนอกไม่ใช่นะพี่นะนี่ข้างในนะ นี่ นี่ครับหมายเลข6ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข7อันนี้เป็นไม้แกะ พระสมเด็จนะพี่นะเนี่ย เป็นไม้แบบว่าออกโซนสีดำนะพี่นะเนี่ย เป็นไม้แกะนะพี่นะ นี่เป็นไม้แกะพระสมเด็จครับผม นี่ครับหมายเลข7ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข8นี่ครับหมายเลข8ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข9ครับผม นี่ครับหมายเลข9ครับผม300 บาทครับผมต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข10นะครับหมายเลข10ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข11อันนี้เป็น พระซุ้มร่มโพครับผมนี่ พระซุ้มร่มโพนะพี่นะ อันนี้ผมมองว่าเป็นเนื้อชินนะพี่นะเนี่ย เป็นพระซุ้มร่มโพครับผมนี่ หมายเลข11ครับผมองค์นี้ นี่ครับ หมายเลข11ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข12เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัด วังสัพพรสครับผมในจังหวัดจันทบุรีนะพี่นะ นี่ หมายเลข12ครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสครับผม ครับ หมายเลข12ครับผม300บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข13อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เผือก วัดสาลีโข นนทบุรีผมไม่แน่ใจว่าเรียกชื่อวัดถูกหรือเปล่านะวัดสาลีโคหรือว่าอะไรนี่แหละพี่นะ เป็นหลวงปู่เผือกนะพี่นะ นี่ครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกชื่อวัดถูกหรือเปล่าน่าจะวัดสาลีโขหรือเปล่า เนี่ยครับผม เป็น แผ่นเหรียญนะพี่นะนี่เขาเรียกแผ่นเหรียญ หมายเลข13นะพี่นะ รายการนี้หมายเลข13ครับผม นะครับหมายเลข13ครับผม300บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข14อันนี้เป็นพระลีลา ข้างหลังเป็นซุ้มระฆังนะพี่นะ รู้สึกจะเป็นวัดศรีมหาธาตุอะไรจังหวัดพิษณุโลกหรือเปล่า เนี่ย นะครับ เป็นพระลีลานะพี่นะเนี่ย ข้างหลังเป็นซุ้มระฆังนะพี่นะ เนี่ยครับ ครับผม หมายเลข14ครับผม300บาทครับผม ต่อไปเป็นพระผงจันลอยหมายเลข15นี่ครับผงจันลอยหมายเลข15เขาจุ่มรักไว้ใช่ไหมนี่นะเนี่ย หรือว่าเขาจุ่มอะไรไว้นะเนี่ย นะครับผม เนี่ยเหมือนเขาจุ่มรักไว้นะพี่นะเนี่ย หมายเลข15ครับผม300บาทครับผม ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข16นี่ครับ ตรงนี้เนื้อว่านสวยๆเลยนะพี่นะเนี่ย เนื้อว่านแน่นๆเลยนะพี่นะ นี่ครับ นี่อุตกุดใต้ฐานนะพี่นะนี่มีเส้นเกศาหรือว่ามวลสารหรือเปล่าเนี่ยพี่นะ นี่ครับผม หมายเลข16ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข17เป็นพระคงลำพูนครับผมนี่หมายเลข17พระคงลำพูนองค์นี้มีหน้ามีตานะพี่นะนี่ องค์นี้มีหน้ามีตานี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ หมายเลข17ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระนางพญาหมายเลข18นี่ครับดู พระนางพญานะพี่นะหมายเลข18ครับผมนี่ นี่ครับหมายเลข18ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข19องค์นี้น่าจะออกวัดพระโคะนะพี่นาเนี่ยดูด้านหลังนี่ชัดเจนครับผมแล้วก็ตะกรุด9ดอกนะพี่นะ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็ด้านบนอีก1ดอกเป็น9ดอกนะพี่นะนี่ นะครับผม เป็นปู่ทวดเนื้อว่าน ออกวัดพระโคะมีบอลด้วยนะเนี่ย มีบอลด้วยนะครับผมนี่องค์นี้ ด้านหลังนี่เจดีชัดเจนเลยนะพี่นะเนี่ย เจดีชัดเจนเลยนะครับผมนี่มีรอยปิรอยแยะนะพี่นะนี่ครับ นี่ฝังตะกรุด ใต้ฐานนะพี่นะ แล้วก็ข้างบนอีก1ดอกรวมเป็น9ดอกครับผมนี่ หมายเลข19ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดหลังหนังสือหมายเลขที่20นี่ครับ ปู่ทวดหลังหนังสือหมายเลขที่20 นี่ครับ หมายเลขที่20ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญ หลวงปู่แหวนรายการที่21นี่ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรายการที่21นะพี่นะปี2519หรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะ2519เนี่ยเหรียญสวยเลยนะเนี่ยดูการแกะลายบล็อกเขานะครับผมเนี่ยเหรียญเนี้ย ผมเคยได้มาเหรียญหนึ่งแล้วนะเนี่ย วันนี้ได้มาอีกเหรียญหนึ่งเขาใส่ถุงซีลไว้อย่างดีเลยนะ เนี่ย เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนถือไม้เท้านะครับผมนี่ ครับดูฟอนต์ตัวหนังสือนะพี่นะ สวยงามเลยนะเหรียญเนี้ยเขาแกะแบบว่า เขาแกะดูนะครับลายกระนงกระหนก สวยเลยนะพี่นะ นะครับ ดูด้านหลังครับผมนี่ครับ แกะได้สวยงามนะพี่นะปี2519ครับผมเหรียญนี้ หมายเลขที่21ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่22อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์ วัดเจ้าฟ้าสารลอยชุมพรนะพี่นะเนี่ย จะเป็นหมายเลขที่22นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์ครับผม นี่ครับ วัดเจ้าฟ้าสารลอยนะพี่นาชุมพรครับผมปี20ครับ นี่หมายเลขที่22ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่23เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับผม นี่ครับ หมายเลขที่23เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับนี่ นะครับ ปี2521นะพี่นะนี่ ครับ หมายเลขที่23ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่24เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะพี่นะหมายเลขที่24ครับผม นี่ครับหมายเลขที่24ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่25เป็นเหรียญ หลวงพ่อโสธรนะพี่นะนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร หมายเลขที่25ครับผม นะครับหลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับ นี่สร้างโรงเรียนโสธรวนารามนะพี่ นะครับหมายเลขที่25ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่26เป็นพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนครับผม นะครับ เป็นพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะพี่นะนี่ นะครับ รายการที่26ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่27อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ ปี36นะพี่นะรุ่น เฮงคูณเฮงนะพี่นะ นี่ครับ นี่แล้วต่อโค้ดชัดเจนนะแล้วหน้าหลวงพ่อคูณนี่ดูครับ ผมชัดเลยนะนี่นิ้วมือนะพี่นะนี่ หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ครับผมนี่ เฮงคูณเฮง8ทิศนะพี่นะปี36นะครับ วัดเจริญพรสร้าง วัดเจริญพจน์นะ ไม่ใช่วัดเจริญพรนะวัดเจริญพจน์ครับผมนี่วัดเจริญพจน์สร้างนะพี่นะนี่แล้วเหรียญสวยนะพี่นะนี่ นะครับผมหมายเลขที่27ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่28เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดครับผมนี่ หลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะครับผมนี่ รายการที่28นะพี่นะนี่เหรียญนี้ นี่ครับรายการที่28ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่29เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาครับผมนี่ รายการที่29เป็นเหรียญหล่อ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาครับผมนี่ครับ นี่ครับหมายเลขที่29ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่30อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน พิมพ์ชะลูดครับผมนี่ พิมพ์นี้ พิมพ์ชะลูดใช่ไหมพี่นะเนี่ย ผมก็น่าจะเรียกถูกนะพี่นะเนี่ย เขาน่าจะเรียกพิมพ์ชะลูดนะ เนี่ยครับ นี่ครับผม เป็นหมายเลขที่30ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่31อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่แสนนี่ได้มา2เหรียญนะพี่นะ เป็นเหรียญปีใหม่นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่แสนครับผม นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะพี่นะเผื่อพี่ท่านใดรู้จักนะครับผมนี่เป็นเหรียญเป็นพระปีใหม่นะพี่นะนี่ เนี่ยหลวงปู่แสนนะพี่นะ นี่ครับ ต่อโค้ดชัดเจนเนี่ยเหรียญคมๆสวยๆนะพี่นะ นี่อายุ109 ปีเหรียญมหาลาภนะครับผมนี่เหรียญนี้ นี่ดูครับผม เหรียญสวยๆเลยนะ หอมผมว่าน่าจะเป็นซีลเดิมเขานะผมได้มาแบบนี้แต่ไม่มีกล่องนะพี่นะเนี่ยผมได้เป็นซีลเดิมของเขามาแบบนี้ อันนี้เนื้อชนวนนะเนี่ยเหรียญเนี่ย เป็นเนื้อชนวนมวลสารนะครับผมนี่ วัดบ้านหนองจิกนะพี่นะเลข914ใช่ป่ะเนี่ย จังหวัดศรีสะเกษนะเนี่ย แล้วตอกชนวนนะเป็นเหรียญเนื้อชนวนนะเหรียญนี้นี่ เผื่อพี่ท่านใด ชื่นชอบนะพี่นะนี่รายการที่31ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่32นี่หลวงปู่แสนเหมือนกันนะพี่นะเหรียญนี้ นี่แสนสมบูรณ์เหรียญมังกรคู่ดูครับ สวยเลยนะเนี่ย แต่เป็นแบบว่า เป็นพระปีใหม่เฉยๆนะพี่นะแต่เหรียญนี้ คมสวยเลยนะเนี่ย นะครับผม เนี่ยดูครับ ดูการแกะบล็อกมังกรครับผมนี่ ครับ แล้วก็รูปพระปิดตาครับผมนี่ครับ เนี่ย เหรียญที่สวยเลยนะครับผมเนี่ย นี่ได้มา2เหรียญนะพร้อมผมว่าน่าจะเป็นซีลเดิมเขานะพี่นะเนี่ย น่าจะเป็นซีลเดิมเขา นี่ครับ สร้างศาลาการประเรียนนะพี่นะเนี่ย นี่ต่อโคดกอเลยนะ694นี่ครับ รายการที่32ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่34อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะพี่นะนี่ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ครับผมอันนี้ก็เป็นพระปีใหม่เหมือนกันนะพี่นะ นี่แต่ได้เหรียญสวยนะพี่เนี่ยเหรียญลงยานะดู นี่ครับ นี่ นะครับ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ นี่ปี2563นะพี่นะเนี่ยเหรียญสวยๆเลยนะครับผมนี่เผื่อพี่ท่านใดอยากได้พระปีใหม่นะพี่นะนี่ พยัคฆ์อรหันต์พันล้าน179นะพี่นะนี่ สวยๆเลยนะครับผมนี่ แล้วเป็นเหรียญลงยาพร้อมเลี่ยมแล้วนะพี่นะนี่300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่34รายการสุดท้ายครับผมเป็นขุนแผนเนื้อดินนี่จะเป็นบ้านกลางหรือเปล่านะพี่นะพิมพ์ทรงแบบนี้นะครับผมนี่ครับ พิมพ์ทรงแบบนี้จะเป็นบ้านกลางหรือเปล่าครับผม นี่ รายการที่34ครับผม นี่ครับ นี่ครับรายการที่34 300 บาทครับผมเดี๋ยวมีรายการที่35รายการพิเศษมา1ถุงนะพี่นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผม หาก่อนแป๊บนึงนะพี่นะมีรายการพิเศษมา1ถุงครับ ไม่รู้ว่าพี่ๆท่านใดที่จะสนใจหรือเปล่านะนี่ ผมมา1ถุง <coughs> เนี่ยเขาเก็บไว้ อย่างนี้เลยนะเนี่ยผมได้มา เป็นถุงแบบนี้เลยนะ เนี่ยเป็นสมเด็จ อะไรเนี่ย118 ปีอนุสรณ์118 ปี แล้วก็108 ปี แล้วก็มีแตกลายงานะเนี่ย มีแตกลายงาด้วย ผมนับก่อนว่ามันมีกี่กล่องนะผมยังไม่ได้นับเลยนะแป๊บนึงนะพี่นะ2 4 6 8 10มีทั้งหมด12กล่องนะพี่นะ เนี่ยเป็นแบบนี้นะพี่นะเนี่ย เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะนับให้นะมีแตกลายงาเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวสักครู่นะพี่นะ 2 4 6 8แตกลายงามี แตกลายงามี8กล่องนะพี่นะ แล้วก็118ปีมี3กล่องนี่118ปีจะเป็นแบบนี้นะพี่นะเนี่ย118ปีมี3กล่องนะพี่นะ แล้วก็108ปีมี1กล่องนะพี่นะทั้งหมด12กล่อง12กล่องนี้12กล่องนี้ผมขอสัก700บาทนะ12กล่องผมขอสัก700บาทเนี่ยเป็นแบบนี้นะเนี่ย ด้านหลังแบบนี้นะเนี่ย นี่นะ เผื่อพี่ท่านใดสนใจหรือว่ามีมุมนะพี่นะมีมุมก็มาแบ่งปันผมได้นะครับผมนี่ถ้าเป็น118ปีก็จะเป็นแบบนี้ผมไม่ได้ลงกล้องให้นะอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะมันหลายกล่องพี่นะ อันนี้เป็นแบบนี้นะ เผื่อพี่ท่านใดมีมุมไปออกต่อหรือว่ายังไงนะพี่นะเดี๋ยว แล้วก็เป็นแตกลายงา แตกลายงาจะเป็นแบบนี้นะ จะออกได้ไหม ขอใส่ ถุงมาแบบนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะ เราจะแกะให้ดูตัวอย่างก่อน เพราะว่าผมได้มาผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนี่ แตกลายงาเขาจะเป็นแบบนี้นะเนี่ยเผื่อพี่ท่านใดมีมุมนะอันนี้ผมมาแบ่งปันเฉยๆครับผมเผื่อพี่ท่านใดมีมุม ครับผมนี่ทั้งหมด12กล่องนะพี่นะเนี่ยทั้งหมด12กล่องผมขอ700บาทพร้อมส่งนะพี่นะ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ผมแค่ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ